วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของปัญหาเรื่องของเอ็นหัวไหล่อักเสบครับพี่นุส่วนใหญ่พ่อบ้านแม่บ้านจะเป็นเยอะแต่บางบ้านพ่อบ้านเป็นนะ
ครับ อ๋อ เพราะผู้บ้านทำงานแทนภรรยา
ไอ้ไอ้จะบอกแล้วเจ็บอะไรสวัสดีครับพบกับพวกเราดี
นะ สวัสดีครับพบกับพวกเรา ดีเอ็น
เอ็นเอ
เอกายภาพง่ายนิดเดียวนะครับ
กายภาพบำบัดง่ายนิดเดียวครับ
วันนี้
เมื่อกี้ตอนยกแขนยังไงไม่รู้ว่าพี่นุ
ฮะ
มันจับตอนนิดเดียวมันปั๊บขึ้นมาเลยปั๊บขึ้นมาเลยอ่ะ
เจ็บแป๊บขึ้นมาเลย อ๋อเจ็บไหล่เหรอครับ
มันวันนี้มันเจ็บหัวไหล่ครับ
อ่าแต่วันนี้ผมสงสัยมากกว่าคุณจะทำอะไรผมเนี่ยฮะ
แน่นอนครับวันนี้พี่นุเป็น คนออกกำลังกาย
เหยื่อ อ๋อโอเคคนเราเลย
เป็นคนออกกำลังกายให้เรานะครับเราเตรียมอุปกรณ์ออกกำลังกายมานะครับ
นะ วันนี้แสดงว่าวันนี้เราจะพูดกันเรื่อง
วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของปัญหาเรื่องของเอ็นหัวไหล่อักเสบครับพี่นุครับ
เมื่อกี้พูดคำว่านิดเดียวก็เจ็บเลยจริงๆหรือเปล่าเนี่ยครับที่ว่าไหล่เจ็บพูดก็เจ็บ
ปั๊บ ปั๊บขึ้นมาเลย อ่าผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะทราบไปแล้วว่าไอ้เอ็นหัวไหล่อักเสบเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเรากำลังเป็นกันอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
นะครับหรือว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของคนที่กำลังจะเป็นเอ็นหัวไหล่อักเสบหรือเปล่านะครับจากกิจวัตรประจำวันอะไรเงี้ย
โอเค หรือว่า อ๋อโอเคนึกว่าอายุเยอะแล้วเป็นอีก
นะครับ บุกนี้ไม่ใช่นะ
โอเค
ลุงนุเขาคอมเมนต์ผมมาว่าไม่อยากให้พูดเรื่องอายุเยอะ
ใช่
อายุเยอะเอ้ย
เอาว่ากันสาเหตุสาเหตุมาจากอะไร
โอเคนะครับตัวเอ็นหัวไหล่อักเสบเนี่ยนะครับสาเหตุเนี่ยก็มาจากเรื่องของกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยแหละครับ
อ่า อ่าครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานบ้านโดยเฉพาะงานที่เขาเรียกว่ามีการขยับหัวไหล่เข้าออกเข้าออก
งานบ้าน ซักผ้า
ซักผ้านะครับเรื่องของเขาเรียกการเช็ดกระจก
อ่า
เพราะสังเกตว่าเวลาที่เรายกแขนขึ้นเนี่ยตัวหัวไหล่มันจะหมุนเนาะนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้นะมันเกิดการเสียดสีของตัวเขาเรียกว่าเส้นเอ็นได้
อ่า อืม อืม โอเคแสดงว่าแม่บ้านก็เป็นกันเยอะสิครับ
นะครับ ส่วนใหญ่พ่อบ้านแม่บ้านจะเป็นเยอะแต่บางบ้านพ่อบ้านเป็นนะ
อ๋อ เพราะผู้บ้านทำงานแทนภรรยา
ไอ้ไอ้จะบอกแล้วเจ็บอะไร
นะ ไม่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 พลาดพิงไม่พลาดพิง
นะครับแล้วก็กลุ่มพวกนักกีฬาพวกแร็กเก็ตนะครับทั้งแบ็คแฮนด์ทั้งโฟร์แฮนด์นะครับ
อ๋อ ผมนึกว่าทอย อันนี้
ไอ้ถ้าลุงรู้ต้องเปตอง
ใช่
ไม่ใช่นะพวกแร็กเก็ตพวกที่แบบใช้งานหัวไหล่เยอะ
อ๋อใช้งานมีการฟาดออกไปเยอะๆอ๋อโอเค
นะครับนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาตรวจร่างกายกันว่าใครกำลังมีความเสี่ยงที่จะเป็นเอ็นหัวไหล่อักเสบบ้าง
แล้ว โอเค
นะครับ
ได้
กับสามท่านี้ครับตรวจเอ็นหัวไหล่อักเสบตามมาครับท่าแรกเลยนะพี่นุ
ได้เลย
นะครับเรื่องของจุดกดเจ็บก่อนนะครับ
ได้ครับ
เอ็นหัวไหล่อักเสบเนี่ยนะครับมีอยู่สองมัดใหญ่ๆสองเอ็นเส้นเอ็นที่ที่บาดเจ็บได้บ่อยก็คือ bicep tendon long head bicep tendon นะครับกับตัว
อ่า
supraspinatus นะครับสองจุดนี้เนี่ย
ถามนิดเดียวไอ้สองตัวนี้มันทำงานอะไร
อ่าครับผม ไอตัว supraspinatus เนี่ยนะครับเขาทำหน้าที่ในการช่วยในการกางแขน
อ๋อ
อ่า ส่วนตัวตัว bicep เนี่ยนะครับช่วยในเรื่องของการยกแขนไปทางด้านหน้านะครับหรือว่าเรื่องของการงอศอก
โอเค อ๋อ อ๋อก็งานบ้านทั่วๆไป
นะครับ งานบ้านทั่วไป
อ๋อโอเค
นะครับเดี๋ยวมาท่าการตรวจแรกก่อนนะครับหนึ่งเลยนะฮะคือเรื่องของการคลำกล้ามเนื้อคลำเส้นเอ็น
ได้ อ่าโอเค ยังไงยังไง
ถ้าสมมติว่าเราเป็นที่ด้านขวานะครับตัว
ด้านขวา
long head of bicep เนี่ยนะครับ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของเรา แล้วก็ขยับเข้าไปที่หัวไหล่ด้านในนิดนึงนะครับ
อ่า
เวลาที่คลำเนี่ยเราจะเจอว่าเส้นเอ็นเนี่ยมันดิ้นไปดิ้นมา
อ๋อ
อ่า อย่างนี้เลย
อ๋อ
ดิ้นไปดิ้นมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นะครับ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของเส้นเอ็นอักเสบเนี่ยคลำไปแล้วจะมีแนวโน้มจะมีจุดกดเจ็บ
แปลว่าถ้าเจ็บก็คือใช่เลย
มีแนวโน้มจะเป็นนะครับ
โอเคครับ
อันที่สองนะครับเรื่องของตัว supraspinatus เส้นเอ็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือด้านบนขยับมาด้านบนนะครับ
อ่า อ่า
นะตรงนี้หัวไหล่พี่นุนะก็คือด้านบนตรงนี้ตรงจุดตรงกลางนี้นะครับ จิ้มไปเราเจอปุ่มกระดูกนะครับ
อ่า
ถ้าใครมีเจ็บเนี่ย แนวโน้มอาจจะเป็นเอ็นหัวไหล่อักเสบได้
มันมันต้องเจ็บอันเดียวไหมหรือว่าเจ็บสองอันก็ได้
บางคนเป็นหนึ่งเส้น บางคนเป็นพร้อมๆกันทั้งสองเส้นเลยนะครับวันนี้เอาเส้นเอ็นเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ อ๋อ
common injury ที่เกิดการบาดเจ็บได้บ่อยเนี่ยนะครับ
โอเค
มาพูดคุยกันนะครับ
นะ
ข้อที่สอง
อ่า
ตรวจข้อที่สองนะครับ
ได้
เราพูดถึง long head of bicep ใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ยกแขนไปด้านหน้าอ่าแล้วทีนี้ใช้แขนฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ
อ่า
ต้านกัน
ยังไงเอ่ย
นะ แขนข้างขวายกขึ้นนะครับ ส่วนแขนด้านซ้ายเนี่ยให้กดลงนะครับ
อ๋อต้องหงายมืออย่างนี้เลย
หงายมือหงายมือนะครับ
อ๋อ
ถ้าใครที่ทำแล้วเจ็บเนี่ยนะครับ เจ็บด้านขวานะไม่เจ็บด้านซ้ายนะครับแสดงว่า
อ่า
positive test นะครับมีแนวโน้มที่คุณจะเป็นเอ็นหัวไหล่อักเสบของตัว bicep tendon ได้
อ๋อ โอเค ถ้าแค่ตึงๆไม่ใช่
ถ้าตึงๆไม่ใช่
อ๋อ
นะครับ อาจจะค้างไว้ประมาณสักสามถึงห้าวินาทีนะต้านแรงกัน
อืม
นะครับนะข้อที่ข้อที่ข้อสุดท้ายตัว
ข้อสุดท้ายอ่ะ
เอ็นอันสุดท้าย นะครับ ให้เรากางแขน
ตั้งแขน
นะครับกางแขนเราเป็นด้านขวานะ สมมุติว่าขนานกับลำตัวอย่างนี้นะครับ
อ่ะ
ให้เฉียงมาทางด้านหน้าประมาณสักสามสิบองศาจากแนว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 ราบตรงนี้นะครับ
นะ อ่ะ อ่า
แล้วคว่ำมือลงคว่ำนิ้วโป้งลง มือข้างนั้นเหมือนเดิมมานี่เอามาทางนี้มานี้
อ๋อ
ต้านกันนะครับ อันนี้ข้างขวายกขึ้นนะครับ
อ๋อ
ส่วนข้างซ้ายกดลง
ต้องเจ็บเหมือนกัน
กดต้านกันต้องเจ็บ จะแป๊กตรงนี้เลยตรงจุดกดเจ็บที่เราเจ็บเมื่อกี้
อ๋อ
อ่านะครับ
อ่ะ
เป็นไงครับสามท่ากับการตรวจเอ็นหัวไหล่อักเสบง่ายไหม
ง่ายดีนะง่ายดีง่ายดี
ง่ายนะโอเคนะครับ
ตัวเองได้
ผมคิดว่าหลาย ๆ คนอยากจะรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้ามันเจ็บขึ้นมาแล้วมันจะดูแลตัวเองไง
จะทำยังไงถูกต้องอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราหน่อยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนะครับ
เพื่อที่คราวหน้าเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆมันจะได้เตือนเข้าไปใน
เราก็จะได้มาพบกันอีกที เตือนกันไปนะครับนะ
ช่องของทุกท่านนะครับนะให้ติดตามพวกเราได้
ถูกต้องครับนะ โอเคมาว่ากันที่ท่าออกกำลังกาย
นะครับ วันนี้ท่าออกกำลังกาย
ยังไงเอ่ย
นะครับ ผมเตรียมมานะครับสามท่าด้วยกันนะครับ ในการ
ใช้ไอ้นี่
ในการบริหารนะท่านผู้ชมอาจจะเห็นเส้นเส้นตัวยังยืดด้านหลังนี่อ่านะครับสามท่าที่ใช้ในการออกกำลังกายนะครับเอางี้
นี่
อยากเบาหรืออยากหนัก
ฮะ
อยากเหนื่อยหรืออยากสบาย
ถามได้
นะครับ เดี๋ยวนี้สามท่าที่ที่เราจะมาให้บริหารเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นท่าที่บริหารเกี่ยวกับตัวเส้นเอ็นของหัวไหล่นะครับ
อ่า อ่าโอเค
นะก็คือเป็นตัวกลุ่มกล้ามเนื้อที่เขาเรียกเพิ่มความมั่นคงให้กับตัวข้อไหล่
ได้ โอ้
นะครับ เวลาที่ข้อไหล่มันมั่นคงแล้วเนี่ยการที่เราจะขยับเคลื่อนไหวหัวไหล่อะไรเนี่ยมันก็จะอยู่ในตำแหน่งที่มีความเหมาะสม
อ้าวเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
นะครับเริ่มจากท่าแรกก่อนเลยนะครับ
ท่าที่หนึ่งโอเค
นะเดี๋ยวให้ก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นท่าบริหารในเรื่องของการบิดแขนเข้าบิดแขนออกนะครับกล้ามเนื้อบิดแขนเข้าบิดแขนออกที่หัวไหล่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ใช้พี่นุใช้สีม่วงแล้วกันเพื่อที่จะได้แบบง่ายหน่อย
อืม เหรอ
นะครับ
อ่ะ
นะอ่ะเดี๋ยวท่าแรกนี้นะฮะ
จับ
ให้ทุกท่านจับอย่างนี้อ่าแล้วเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งของ เก้าสิบ องศานะครับงอศอก เก้าสิบ องศาอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้กางแขนออกอ่ากางหัวไหล่ออก
ยังไง หมุนเหรอ
อ่าศอกแนบลำตัวบิดหัวไหล่ออกนะครับ
อ่า
แล้วให้ทุกท่านเนี่ยนะครับโฟกัสที่บริเวณหัวไหล่อันหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงสะบักด้านหลัง
หันหลังไหม
โอเค อ่ะอันนี้ด้านหน้านะพี่นุกกลับค้างไว้สามวิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะด้านหลังเหมือนเดิม
อ่ะ
อ่ะกางหัวไหล่ออกครับนะหนึ่งสองสามแล้วก็กลับนะครับนะครับอ่ะเหยียดเหยียดต่อนะหนึ่งสองสามแล้วก็กลับนะครับนะ
อ่า ตอนทำนี่ถ้าเจ็บทำไม่ได้ใช่ไหม
อ่าถ้าใครที่มีอาการเจ็บนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามียางยืดเนี่ยให้จับยางยืดหลวมๆหน่อยก็ได้คือคือจับให้มันห่างๆกันหน่อยแรงต้านมันจะได้ไม่เยอะนะครับนะสำหรับใครที่ไม่มียางยืดนะครับอาจจะใช้ขวดน้ำในการบริหารก็ได้นะครับแต่ถ้าเรามียางยืดเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องขององศาในการต้านเนี่ยมันจะต้านได้เต็มช่วงการเคลื่อนไหวตลอดที่เรากางหัวไหล่ออก
อ๋อ อืม
นะครับอ่าทีนี้ตามมาด้วยท่าที่สองก็คือท่าบิดหัวไหล่เข้านะครับ
อืม
นะ
ยังไงเอ่ย
นะครับให้เราจับ จับยางเป็นปมอย่างนี้นะนะครับโดยโดยนะครับใช้แขนข้างซ้ายเป็นตัวจับนะครับแล้วคล้องมาด้านหลังครับพี่นุ อ่าโดยที่ให้ตัวบริเวณมือตรงเนี้ยนะครับนิ้วโป้งของเราเนี่ยนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวพี่นุไปใกล้ๆหน่อยนี่ให้จับอย่างนี้นี่นี่ดูดูอ่าจับอย่างนี้นะครับ
อืม
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้นี่นี่ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยอันนี้อันนี้อ่านะครับ
อืมอืม อืมอืม
นะโอเคแล้วอย่างนี้นะครับพี่นุครับเอายางคล้องที่ศอกด้านข้างอ่ะถอยมานิดนึงนะครับนี่เออเอาหมุนด้านนอกนี้
อืม
เออโอเคอันนี้จับรวมๆได้
อืม อืม
นะครับโอเคทีนี้หนีบศอกไว้นะแล้วก็ดันเข้าเออ ง่ายอ่าหันหน้ามาพี่นุหันหน้ามา
อ๋อหมุนเข้า
อ่าหมุนเข้าหมุนเข้า
เข้าหา
ทีนี้เนี่ยถ้าใครที่รู้สึกว่าทำแล้วไม่ค่อยตึงเนี่ยให้เราดึงยางตัวที่แขนด้านซ้ายที่เราจับอยู่เนี่ยให้ตึงเพิ่มขึ้น
อืม
เราจะสังเกตว่าเวลาที่เราบิดแขนเข้าเนี่ยนะครับพี่นุเราจะรู้สึกตึงบริเวณตัวกลุ่มกล้ามเนื้อตรงสะบักด้านในตรงนี้
อืมอืมอืม
นะครับทำหน้าที่ในการเขาเรียกว่าเพิ่มความมั่นคงหัวไหล่ด้านในนะครับนะ
อื ม
อ่า นะครับ โอเคยากไหม
จะนิดนึง
นะครับตอนที่ทำเนี่ยนะครับก็คือให้เรายืนตัวตรงนะอกเนี่ยตรงขึ้น
อืม
จะได้อยู่ในตำแหน่งของหัวไหล่ที่ที่กำลังดี นะครับโอเคเราเดินทางมาจนถึงท่าสุดท้ายแล้ว
ได้เลยราคาสุดท้าย
นะครับ ท่าสุดท้ายนี่เป็นการยืดกล้ามเนื้อ นะครับ
ตัวไหน
ยืดกล้ามเนื้อเขาเรียกว่าเป็นกล้ามเนื้อตัวหัวไหล่เป็นด้านขวานะพี่นุนะให้เรา
อ่ะ อ่ะ
ให้เราอย่างนี้นะครับ อ่ะแล้วบิดตัว อ่าอาจจะก้าวขาข้างขวามาด้านหน้านิดนึงนะครับแล้วก็บิดไป บิดตัวมาด้านซ้ายอย่างนี้อ่าถูกต้อง
อืม
นะครับเราจะรู้สึกตึงที่บริเวณตัวกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ
ต้องทาย
นะค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะครับทำประมาณสักห้าครั้ง
ก็คือ
หรือว่าหรือว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วเรามีขอบตู้นะครับขอบประตูเนี่ยเราใช้ตัวแขนของเราเนี่ยนะครับกางประมาณเก้าสิบองศาแล้วก็งัดกับขอบประตูได้เลยครับพี่นุครับ
ต้องตึงตรงไหน
ให้ตึงบริเวณตรงนี้ครับพี่นุ ตึงบริเวณกล้ามเนื้อตรงหน้าอกตรงนี้หน้าอกด้านหน้าตรงนี้
อ๋อ โอเค
แล้วนี้อ่าตรงนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่นุครับสำหรับท่าบริหารสามท่าของเราวันนี้
เดี๋ยวนะ โอเคสบายมากเลยเดี๋ยวเรารู้สึกอยากจะทำอีกข้างแล้ว
นะ ทำทำแล้วรู้สึกว่ามันแบบรู้สึกกระชับที่หัวไหล่เพิ่มขึ้นเนาะ
ถูกต้องแต่ว่า
นะครับนะ
อีกข้างได้ไหม
อีกข้างเดี๋ยวเอายางมาให้ทำต่อ
อ่าโอเค
นะครับนะสำหรับตัวยางยืดเนี่ยนะครับถ้าใครที่ไม่มีก็สามารถใช้ขวดน้ำที่บ้านได้
ครับ แล้วถ้ายางมันแบบมันมีหลายขนาดมากเราเลือกเราเลือกประมาณไหนดี
นะครับ อ่า เวลาที่เราเลือกยางเนี่ยนะครับควรจะเลือกยางที่รู้สึกว่าทำแล้วกระชับสบายแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันเขาเรียกพยายามมากจนเกินไปนะครับควรเลือกยางที่ที่มีความเขาเรียกว่าเหนียวที่มีความเหมาะสมกับเรา
อ่า อ๋อ ได้ได้โอเคน่าจะลองไปทำดู
นะครับ นะครับก็สำหรับใครที่เริ่มมีภาวะเรื่องของหัวไหล่เจ็บนะครับสงสัยว่าเป็นเอ็นหัวไหล่อักเสบหรือเปล่านะครับสำหรับใน
นะครับ อ่า ได้
อี พี นี้ของเรานะครับก็ฝากเป็นความรู้ให้กับทุกท่านนะครับลองไปตรวจประเมินดูนะครับลองไปออกกำลังกายดูนะครับและทุกท่านจะห่างไกลจากภาวะเรื่องของเอ็นหัวไหล่อักเสบครับ
โอเค โอเคครับ
งั้นพบกับพวกเราใหม่ใน อี พี หน้านะครับกับ
DNA
เจมบัดง่ายนิดเดียวครับสวัสดีครับ
ง่ายนิดเดียวครับสวัสดีครับ